สวัสดีครับ ตอนนี้
แกะกล่อง
AppDisqus นะครับ จะมาดูการแกะกล่อง iPhone กันนะฮะ
อืม
ก็
สังเกตว่าคัตเตอร์ก็จะใช้คัตเตอร์เกรด A นะฮะ
ใช่ครับอันละสามอันร้อยไม่ใช่ละอันละสิบบาท
อืมธรรมดาไม่ได้
ทุกอย่างที่เป็น iPhone ต้องปราณีตนะฮะ
ต้องปานี่นะครับ
ครับ
ไออันนี้ไอ
นี่เราก็อยู่ในช็อปของดีแท็กนะครับ
ไอคัตเตอร์
ไอคัตเตอร์
ในงานของ ดี แท็ก นะฮะ ดูงานครับ คนเพียบฮะ นี่
นี่
ตอนนี้คนเริ่มน้อยลงแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ยังเยอะอยู่นะฮะ
ผมอยากให้ดูว่าพนักงานดีแท็กแต่ละคนคัดมานี่หุ่นเป๊ะมาก
โอ้โหหุ่นปึ๊กมากฮะ ดูดูซิกแพคกันก่อนนะฮะ ดูซิกแพค
อันนี้ขอ
ซิกแพค
เออ
คุณลูกค้าเซ็น
ครับ
เนี่ยครับเซ็นนะครับ
รับเครื่องให้ผม
อ่ะแกะเลยฮะ
ในงานนะฮะก็จะได้ตัวหนังหกใบนะครับนี่ตัวหนังหกใบ
ครับ เป็นการ์ดด้วย
ใช่ครับ
เป็นการ์ดนะสวยเทียว
เป็นการ์ดเลยนะฮะ
แล้วก็มี
เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้ซื้อเองนะ ผมเซ็นของเว็บเฉยๆนะครับ
เหรอ อ๋อเหรอฮะ
อ๋อครับ
ใช่ใช่ผมยังรัก Windows Phone อยู่
ครับผมนะครับ
โอเค ก็มีนี่
อุ้ยอะไรจะปกป้องตัวเองขนาดนี้
ส่วนลด ส่วนลดเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
ที่สำคัญนี่ผมชอบอันนี้มากของ เจ บี แอล
เฮ้ยคุ้มมากฮะ
นะฮะ ก็จะเป็นมีเตารีดไมโครเวฟ
อันนี้ให้ตรวจตรวจสอบเครื่องภายนอกดูก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
ครับ
นี่แกะแล้วนะครับ
ขั้นตอนการตรวจสอบ iPhone เบื้องต้น เริ่มต้นจากตรวจรอยก่อนไม่ไม่อันนี้จริงจัง
drop test ครับ drop test ก่อนไม่ใช่
อันนี้จริงจังนะ
อ๋อตรวจรอยก่อนนะฮะรอยรอบเครื่อง
เพราะว่า
โอ้อันนี้กล้องเหรอครับ
ใช่ครับไม่ใช่แล้วฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่กลับหัวครับ อันนี้ อะไร
โอเค ก็ถ้าเกิดมันมีรอยหลังจากเรารับเครื่องไป
นี่ด้านหลังฮะ
อืม
แล้วนะครับ
ครับ ก็ไม่เกี่ยวกับ Apple นะครับ
จะไม่มีการรับผิดชอบใดๆ แล้วก็เคลมเครื่องไม่
อืม
ครับผม
ได้ด้วยนะ
อืม
รอยเกิน สี่มิลลิเมตรนะฮะ ถือว่าอยู่นอกประกันนะ
ใช่ครับ ดูดีๆกันนะครับ
นะครับ รอยบุบ
อืม ครับโอเคครับ
ก็ผมว่าสีนี้สวยนะ สวยสุดในสามสีเลยปะ
สวยสวย
ใช่ เออว่า
ขนาดกำลังพอดีมือเลย ครับ
Space Gray สวยสุดนะ คือว่าสีทองผมว่ามันดูอาเจกอาเจกอะ
แต่แต่อุ้ย แต่ขายได้แพงไง คนชอบเยอะ
ใช่คนชอบสีทองครับ
อาเจกเลยเหรอพี่
อาเจก
แสดงอาเจกพี่มีคลาสมากนะฮะ
มีคลาสมาก
ครับผม
แต่ผมชอบ Space Gray ให้ผมซื้อก็ซื้อ Space Gray ครับ
โอเค
นี่หกสิบสี่กิกนะครับ
ครับผม
หกสิบสี่กิกนะครับตัวนี้
ก็เดี๋ยวลองใส่ memory card แล้วก็แกะแบตมาทดสอบดูนะฮะ
อ่าฮะ
อืม
อันนี้เอา
ทำได้
เอาซิมการ์ดมาใส่เลยไหมครับ
อ๋อ ยังครับยัง
ยังนะฮะ คุณโลครับรู้สึกยังไงบ้างกับเครื่องนี้ครับ ไม่ใช่ของผม
ก็ก็เฉยเฉย
ไม่ใช่ของผม ผมชอบไอ้ <laughs> ผมชอบ Windows Phone อยู่
เครื่อง review
เครื่อง review
สร้างภาพปะ เนี่ย
เนี่ยครับ ดูดีมากเลยนะครับ
ครับปึ๊บนะฮะ โอเค
เจิบเขาให้
ลอยได้
เปิดไม่ติด อ๋อติดฮะติดติด
แล้วเป็นภาษาอังกฤษ
อืมครับ
ครับ อือหือใครมีไอคอน Apple ขึ้นมาก็ดูไฮโซขึ้นมาเลย
สมราคา
รู้สึกว่า
สมราคาทันที
ทันที
ลูกอมยี่ห้อนี้เนี่ยอยู่ทุกบูธเลยครับ
ให้ดูพูดนะออน
ทั้งเอ เอสทั้ง True ทั้ง ดี แท็ก
เฮ้ยแต่วันนี้เขาไม่กินแฮกกันแล้วเหรอหรือ
สงสัยมาก
เอ้ยปกติมันมีลูกอมมันมีลูกอมดีแท็กนะ
แฮกแฮกยังอยู่ไหม
ไปไหนอะฮะหมด
อืม
หมด
ครับ
ลูกอมดีแท็ก
ไม่ได้สั่งผลิต
ลูกอมยี่ห้อดีแท็ก
ยังไม่มาเลย
ยังมาไม่ทัน
แหมเฮ้ยมันโหสวัสดีด้วยมีภาษาไทยครับ
ครับผม เขาก็ทำการเซตเครื่องโดยการข้าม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 ไปก่อนนะ
<laughs> ใช่ครับใช่
แน่นอนฮะเกมนี้ข้าม
แล้ว
ถูกต้องแล้วถูกต้อง
แน่นอน
แล้วน้องก็ login ล็อก account ตัวเอง
ใช่
คืออะไรเป็นร้านตู้เลยเหรอเนี่ย
<laughs> ลงแอปไหมฮะ
<laughs> ลงแอป จริงๆอย่างที่บอกนะฮะลงแอปมันลงแอปมันง่ายมากๆอ่ะคือต่อไปนี้เราไม่ต้องไปลงตามตู้แล้วล่ะลงเองก็ได้ง่ายจะตาย
อืม ใช่ครับลงตามร้านร้านเล็กๆก็ได้
โอ้โห
ก็อันนี้เขาก็จะ
พี่ซื้อเครื่องเดียวครับพี่ก็ก็แบ่งพี่ด้วยกันพี่ก็ใช้ด้วยกันได้หมดแล้ว
แต่จริงๆแนะนำนะฮะ อืมใช่ครับก็คือโหลดแอปเองดีกว่าฮะอย่าไปลงตามตู้เลย
อ๋อใช่ครับใช่ เหมือนแท็กซี่อะฮะกะเช้ากะเย็นนะที่
ใช่แล้ว
กะเช้ากะเย็น
ที่ ที่ที่บ้านเราทำอย่างนี้
นะครับง่ายๆครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ
อืม
นี่ก็ถามว่าลงไป่ตู้ไหมอะไรไหมก็คงเน็กเน็กเน็ก
สงสารไปตู้นะ
ไม่เกี่ยวครับ
แต่เราไม่กล้าพูดนะผมกลัวโดนด่า
โอเค
อืมเนกอย่างเดียวจริงๆด้วยครับ
ใช่ครับ
เน็กเน็กไปเรื่อยๆครับ
อืม
มาละ เน็กละจบมาได้เลยใช้เลย
โอเคผ่าน
อ่า
โอเคผ่านไม่ตรวจเลย
อ่ะกล้องกล้องก็ตรวจกล้องกันพื้นฐานนะ
ตรวจกล้อง
โอเค
กล้อง
ตรวจเสียง
โอเคตรวจกล้องตรวจแล้วลองกดชัตเตอร์
อือฮึ
นี่
แชะอันหน้าว่องไวอัน
อ่
โอ้โห
แนวนอนแนวนอน
ว่
า
แนวนอนแนวนอน
องไว
กล้องไวกล้องไว
พอแนวนอนคนจะเห็นถ้าเป็นภาษาไทยฟอนต์จะล้น
เออเห็นไหมฮะฟอนต์ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยฟอนต์ล้นนะฮะ
ครับอ่ะซ้ายปึ๊บดูสภาพกล้อง
กับภาษาอังกฤษสมบูรณ์ครับ
โอเค อ่ะต่อไปก็ลองโทรคุยดูฮะ
กล้องรัวๆมันไม่รัวเท่าไหร่นะครับ
อะไรนะ
อืมต้องไปดูตั้งค่า
กดค้างหรือเปล่า
สเปคสเปคมันเท่านี้แหละ
birdshot กดค้างหรือเปล่า
สเปคได้เท่านี้
ลองกดค้างดูได้เปล่า birdshot กด
อืม อ่ากดค้าง
อ่ากดค้างนะอ่าเป็น
ค้างได้เปล่า เห็นไหม
โอ
ไงล่ะโอ้โ
birdshot ไป
้
ห
พอพอพอ
กี่รูป
พอละสามสามสิบเก้าภาพแล้วเฮ้ยสามสิบเก้าภาพในพริบตาเดียว
เมมล้นเมมล้น อันนี้ใส่ซิมไว้ใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าผมใส่ซิม
ใส่แล้ว ซิมซิมตรงนี้
อ๋อลองทดสอบโรมมิ่งโทรไป
ลืมนะพี่
อืม
โทรไปอเมริกาก็ได้ลองดู
โอ้มี
ยังโทรไม่ได้ครับ
ทำงานแนวนอน
เอามันได้อยู่แล้วครับ
ซิมมันไม่มีสัญญาณ
อืมโอเคอ่ะขอบคุณมากครับ
เริ่มเหมือน Android มากขึ้น
หลักๆนะครับเครื่อง iPhone ก็ต้องตรวจสอบสภาพภายนอกนะครับ
ใช่ครับไม่ตรวจเสียงเหรอว่าเสียงดังไหมอะไรไหม
แล้วก็เรื่อง จริงๆแล้วก็ควรแต่นี่เขาไม่มีซิมไง
อ๋อใช่ครับไม่มีเพลงด้วย
นะฮะแล้วเราก็มั่นใจในบริบริการของดีแท็
ว่า
นะฮะว่า
ไม่ให้เคลมแน่นอน
เราคุยกันรู้เรื่อง
<laughs> คุยรู้เรื่องเคลมได้เคลมได้
ครับ เห็นได้
เคลมได้
เจออีก
นะ
เลิกมาแล้วนะครับ
ขออนุญาตเปลี่ยน จากโมเดลของลูกค้าเป็น device ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะสายการติดตั้งได้
โอเคก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับกับการมาแกะกล่องเอาอีกหน่อยหน่อยโอเค
เฮ้ยขอนิดนึงขอนิดนึง บอกว่าดีแท็เตรียมไว้บูธหลายบูธมากนะฮะ
ใช่ครับ
คุณโลไปรออีกค่ายหนึ่งมากี่ชั่วโมงนะฮะ
อืม
ครึ่งวันกว่า
ตั้งแต่ ครึ่งวันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้า
ยี่สิบคิว ยี่สิบคิวอันนี้ประมาณสามสิบนาทีสำหรับยี่สิบคิว
ใช่ครับ
นะฮะเร็วกว่ากันมาก
คือบอกแป๊บเดียวเองนะขนาดเรารอตั้งสามร้อยกว่าเป็นคิวที่สามร้อยกว่านะ
อืม
ยังได้ไงยังได้รวดเร็วมากอ่ะ
โอเคขอบคุณน้องมากครับ
ผมนั่งรอแป๊บเดียวเอง
เรียบร้อยทั้งหมด
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ทำให้ฉันได้เจอเธอเธอที่ที่ดี Thank you for your love for your care for your care ทำให้ฉันได้มีไทม์ไลน์ที่สวยงาม Thank you.